สดุดีบทที่ 43 ข้าแต่พระเจ้า ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์และขอทรงสู้คดีเพื่อข้าพระองค์ ต่อประชาชาติที่ไม่ใช่ผู้จงรักภักดี ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากคนล่อลวงและอยุติธรรม เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ ไฉนข้าพระองค์ ต้องดำเนินไปมาอย่างทุกโศกเพราะการบีบบังคับของศัตรู ขอทรงส่งความสว่างและความจริงของพระองค์ออกไป ให้ทั้งสองนำข้าพระองค์ ให้ทั้งสองพาข้าพระองค์พ้นมายังภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ และมายังที่ประทับของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะไปยังแท่นบูชาของพระเจ้า ไปยังพระเจ้าผู้ทรงเป็นความยินดีอย่างที่สุดของข้าพระองค์และข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยพิณเขาคู่ จิตใจของข้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงพออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน จงหวังในพระเจ้าเพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีก ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและพระเจ้าของข้า